จัดไปดีโอ้โหวายท่านผู้ชมรออะไรอ่ะ รออะไรล่ะฮะเออโอ้โห บวกมาสองร้อยหกสิบสามบาทฮะ เฮ้ย เหลือห้าหมุนฟรีนะคะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกมค่าย พี จี นะคะชื่อเกมชื่อว่าสาวถ้ำนั่นเองนะคะมาเราเข้าดูตัวเกมกันเลยดีกว่ามาวันนี้นะคะมาทุนสี่สิบบาทท่านผู้ชมนะคะก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะอ่ะโอเควันนี้นะคะเราขอไม่อธิบายการจ่ายเงินรางวัลนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะคะก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด
Okay.
subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะมาดูกันทุนสี่สิบบาทจะทำกำไรได้เท่าไหร่นะคะเออแต่บอกก่อนนะว่าคลิปนี้นะคะได้เสียเราไม่ซีเรียสเนาะเรามาทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะมาสี่สิบบาทเล่น bet ห้าบาทไปเลยท่านผู้ชมจัดไปนะคะมาดูกัน เฮ้ยอย่าบอกนะเปิดแรกมา scatter เข้าเฮ้ย โอ้โห ยังไงแถวสุดท้ายเอ้ย อือหือ ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยอะฮะนอนนอน เฮ้ยเกินไปสิบหมุนฟรีนะคะเปิดแรกมาก็ได้เข้าฟรีเกมเฉยเลย อือหือจัดไป สวยค่ะ จัดไปเราอะไรล่ะฮะนอนนอนอื้อ เวอร์ท่านผู้ชมดู โอ้โหแจกโคตรปังเลยนะคะ เออ สี่ร้อยหกสิบหกบาทนอนนอนเฮ้ย เวอร์เกินไปหรือเปล่า มาดิ ฮึบ โอ้โห ได้มาร้อยสี่สิบบาท เอ้ยดู scatter มาเฉยเลยสี่ตัว งงนะ เอ้ยบวกมาสิบหมุนฟรีอะท่านผู้ชม ฟรีในฟรีไปดิรออะไรอะครับ เออ เอ้ย สวย จัดไปดิโอ้โห เฮ้ย โอ้โหร้อยห้าสิบ มาสิบสองหมุนฟรีไปดูกัน อึ๊บ แจ๋ว มาค่ะ โอ้โหจัดไป โอ้โหท่านผู้ชม หกร้อยสามสิบเจ็ดบาทอะคะนอนนอน เหลือสิบหมุนฟรีนะเนี่ยอืม โอ้โหทุนสี่สิบบาททำกำไรได้ขนาดนี้นะคะท่านผู้ชมเออไม่เล่นไม่ได้แล้วนะคะห้ามพลาดเลยนะท่านผู้ชมนะคะตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นดีๆเลยนะสนใจก็สามารถนะคะเข้าทักเข้ามาสอบถามได้นะคะลิงก์ก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เรียบร้อยแล้ว ปึ๊บโอ้โหค่ะ scatter ตัวเดียวฟรีในฟรีอีกรอบท่านผู้ชม เฮ้ย โอ้ยอะไรวะยี่สิบหกบาท นะเงียบเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย โอ้โหอย่างเงียบรอบสุดท้าย <sighs> รวมรางวัลกันนะคะหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสามบาทอ่ะโอเคไม่น่าเกลียดท่านผู้ชมไปสิบบาทเลยท่านผู้ชมมาดูกัน เฮ้ย scatter เปล่าตึ๊บโอ้โหมาดิ สิบหมุนฟรีอีกแล้วท่านผู้ชมฮะเฮ้อมาดูกัน จวดๆไปเลย โอ้โหอะไรวะ สวยจัดไปดิโอ้ยอย่างเงา แจ๋ว ร้อยเก้าสิบสองบาท อือหือก็มาดินอนๆ เออสวยฮะ จัดไปดีโอ้โหวายท่านผู้ชมรออะไรอ่ะ รออะไรล่ะฮะเออโอ้โหหนึ่งพันหกร้อยหกสิบสามบาทฮะโอ้ย เหลือห้าหมุนฟรีนะคะ เกินไปท่านผู้ชมเกินไป เฮ้ยทุนสี่สิบบาทนะคะกำไรเกินคุ้มเลยนะคะใครนะคะที่เล่นได้แล้วก็ควรเลิกนะคะไม่ควรโลภมากนะคะโอ้ยรวมรางวัลได้หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ดบาทเวอร์ท่านผู้ชม อ่ะโอเคกำไรก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุนสี่สิบบาทนะคะได้กำไรมา สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทอ่ะโอเคเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคะถ้าคลิปนี้นะคะเราพูดผิดกันอะไรเราต้องขออภัยด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยละกันนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเราเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่าสวัสดีจ้า